น้องกา เดินมา มองดูเธอที่ไกล
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร เล่นนะครับมีไอศกรีมแจกนะครับอาหารแจกด้วย นะครับอร่อยมากนะครับรวมได้กับปริมาณของคนที่ต่อคิวรอรับอาหารอยู่
แล้วก็น้องปั้นปั้นเชิญนั่งข้างบนเลย ขาครับท่านรองโฆษกรัฐบาลนะครับท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับฝ่ายการเมืองก็ฝ่ายบริหารเข้ามาด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับลุงตู่ของน้องๆทุกคน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับวันนี้ท่านอยู่กับเราโอ้โหหลายชั่วโมงเลยนะครับหลายตึกด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปทีหลังเนาะตอนนี้ท่านนายกจะได้มาฟังนะครับน้องๆอ่านข่าวเนาะนะครับขอเรียนเชิญคนแรกก่อนเลยนะครับน้องพิมพ์
Washington, NASA said on Monday that its Planet Catcher satellite test, which could allow the presence of liquid water. Planet named TO light years away. NASA did propulsion.
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพานุกรศรีเรืองนะครับ วันนี้นะครับจะมาอ่านข่าวครับ กล่าวปาฐกถาในพิธีเปิดการประชุมผู้นำในเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 ผู้นำและผู้แทนทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจ เพื่อกำหนดนโยบายเป้าหมาย หารือความเชื่อมโยงในทุกมิติ และกำหนดทิศทางเป้าหมายการทำงานของเอเปกในอนาคต
ครับกลับไปเชิญท่านรัฐมนตรีถ่ายรูปกับน้องทั้งสองคนนะครับบนเวที นะครับเป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะครับที่ศูนย์แถลงข่าวของรัฐบาล ครับกราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ภาพที่น่าประทับใจมากนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับลุงตู่ของเราอีกครั้งหนึ่ง
โดย นี้ครับเราสามารถกิจกรรมนะครับที่ ร่วมกันทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อน้องๆครับ
ครับด้านนี้เป็นโรงเรียนวัดกระทุ่มสงประชาสรรค์ครับ นะครับเป็นทองม้วนครับทองม้วนที่ได้เคยได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับโอท็อป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรัญญาวงศ์เทศมาจากโรงเรียนวัดกระวันนี้หนูมานำเสนอผลิตภัณฑ์ขนมทองม้วนเพื่อ
ครับก็เป็นทำจากลูกลุยครับลูกลุยสมุนไพรเป็นลูกลุยสมุนไพรพื้นบ้านครับของทางฉะเชิงเทรานะครับ
ต้นมันเป็นไงลุยลุย ต้นใหญ่หรือต้นเล็ก แค่นี้เหรอ
โตครับต้นโต
ลูกมันเนี่ยลูกมัน
ลูกเป็น
ต้นไหนล่ะแต่ต้นใหญ่ต้นเล็กอ่ะ นี่ไงนี่เห็นไหมเล่า
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
นะครับแล้วขยับนะครับ ขออนุญาตนะครับได้ภาพแล้วขยับนะครับ
ไทยเบฟสร้างสรรค์และแบ่งปันคุณค่าจากการเติบโต พวกเราต้องรู้หน้าที่
การวันเด็กได้เห็นนะครับจะได้เป็น แรงบันดาลใจในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมไทยครับ ถ่ายรูปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเล่นต่อครับ
วันนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะวันเด็กแห่งชาติปี 2566 ซึ่งนะฮะวันนี้ก็หลายๆคนนะตั้งใจมาที่นี่น้องหนูๆนะฮะแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านที่พาน้องๆนะครับมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ สวัสดีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะครับขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมจาก GC วันเด็กแห่งชาติโมเดลเศรษฐกิจใหม่กับ BCG Economy ทั้ง 3 ด้านนะครับซึ่งทาง GC ของเรานะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้น้องๆหนูๆได้ร่วมสนุกกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Bio Economy ครับเป็นการสอนนะฮะน้องแพตตี้นะครับจาก Master Chef Junior นะครับ Thailand Season 1ก็กำลังจะได้สาธิตวิธีการนี้น้องแพตตี้นะครับก็จะนะฮะได้รังสรรค์นะครับให้กับทางท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะครับท่านจะได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วก็เป็นโอกาสพิเศษด้วยนะฮะและก็นอกจากนั้นนะครับยังมีกิจกรรม C Circular Economy นะครับเป็นการปลูกสีเขียวนะครับเป็นถังขยะเปียกน้องๆนะครับก็จะต้องทิ้งให้ถูกด้วยนะอันไหนที่เป็นขยะเปียกนะครับแล้วก็ถังขยะสีเหลืองจะเป็นถังกระดาษต่างๆแล้วก็ถังขยะสีน้ำเงินครับซึ่งถังขยะทั่วไปเนี่ยก็จะทิ้งได้ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษกระดาษนะฮะหรือว่าคัพเค้กนะครับให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นแล้วก็หลังจากตกแต่ง
ครับขึ้นครับ หมุนตัวครับท่านหันลงครับท่านลงนิดนึง งั้นอันนี้ไปก่อน ตรงครับท่านครับ
ที่อยากเล่นเกม ที่อยากเล่นนะครับตอนนี้สามารถที่จะโยนบนจุด
ในพื้นที่กทมไหมครับแล้วก็จะมีระบบซิมอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้จะเป็นซิม อันนี้ก็จะเป็นซิม ซิมที่เป็นคนไทยของเรา พัฒนาเองร่วมกับจีนครับ นี่เป็น generator ที่ใช้ ในไทยตอนนี้วาง ไปกับตรงนี้ก็ได้เลย
เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าไปฝึกงานจริงๆ
ทำงานได้ดี
ท่านนายกลอง